นะครับผมเป็นเกมคล้ายๆ Dead by Daylight นะครับผมมีฝั่งผู้ล่าแล้วก็ผู้ถูกล่านะครับผมอันนี้ผมเล่นเป็นคนนะครับผมต้องหลบหนี พวกฆาตกรหรืออะไรพวกนี้นะครับผม เราต้องเก็บกล่องนะครับให้มีที่เป็นรูปหุ่นข้างบนนะครับทางขวามือ5อันนะครับผมถึงจะฆ่าผู้ล่าเราได้นะครับผมอันนี้ กด Quick Join เข้ามานะครับผมพอดีได้เล่นเป็น โอ้นั่นนะครับโอ้มาแล้ว โอ้โอ้โอ้ โอ้แม่งคนวิ่งคนเร็วเลย วิ่งครับผม <laughs> ยังไม่ได้หากล่องอะไรเลยนะมันมาแล้วอะ ไปครับผมโอ้ยโดนเรียบร้อยครับ เนี่ยอยู่แพ้แล้ว <laughs> ก็คือถ้าสมมุติว่า เราโดนจัดการได้อะไรประมาณนี้นะครับผมเราก็ต้องเริ่มเล่นใหม่เลยนะครับผมไม่สามารถช่วยชีวิตแบบ Dead by Daylight ได้นะครับตรงนี้นะครับผม นะตรงสตาร์ทนี่นะครับผม นะครับมันจะมี Quick Join นะครับผมแล้วก็ Custom Game นะครับตรงนี้เราสามารถสร้างห้องเล่นกับเพื่อนได้นะครับ ตอนนี้ห้องออนไลน์ตอนนี้ก็มีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เราสามารถเข้าไปเล่นกับเขาได้หรือเปล่า เข้าไปได้นะครับผม นี่ครับเราเป็น ไอ้นี่อีกแล้วนะครับ <laughs> เป็นคนอีกแล้วนะครับ เราต้องเปิดหาไอ้พวกไอ้กล่องเนี่ยครับนั่นเพื่อนเราอันนี้คือเป็นคนออนไลน์เล่นจริงๆนะครับผมเกมนี้ใครอยากเอาไปเล่นกับเพื่อนนั่นโอ้เจอแล้วมันเจอเราแล้ว วิ่งครับเวลามันมาก็จะมีเสียงหัวใจเหมือนใน Dead by Daylight นะครับผม วิ่งครับ อยู่ไหนล่ะ มันเห็นผมหรือเปล่าเนี่ย มันมีไอ้สแกนเหมือนใน Dead by Daylight ด้วยนะครับว่าคนอยู่ตรงไหนตอนนี้นะครับผม เราต้องเปิดกล่องอันนี้ครับขยับแล้วถ้าสมมุติว่าเป็นรูปหุ่นอะไรแบบนี้นะสัก5ตัวเราถึงจะจัดการมันได้นะครับกวนมาข้างหลังเลย เราขยับไม่ได้นะขยับแล้วมันจะหลุดจาก เปิดกล่องนะครับผม นี่ครับผมได้มา1แล้ว มันคืออะไรล่ะพยาบาลเหรอ ย่องๆไปนะครับผมคือถ้าสมมุติว่าได้ถูกอันมันจะลดลงนะครับผม 5/5 เหลือ 4/5 อะไรแบบนี้นะครับ โอ้ยโอ้ย อันนี้ผมเล่นด้อมยังไม่ได้ไอตัวที่เป็นนักฆ่าเลยนะครับผม หรือ Slenderman นะครับ ตอนนี้ได้แต่ ไอผู้นี้อันนี้เพื่อนเราเนี่ย กำลังเปิดกล่องหรือเปล่าครับ แมป โอ้โอ้มาแล้วครับ โอ้ หนีครับหนีหนี โอ้มันวิ่งไวมากเลยครับ อันนี้กล่องสีฟ้าฟ้า ไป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 ครับไป มันตามเราครับมันตามมันตามมันตาม เราจะวิ่งไวกว่ามันเล็กน้อยนะครับสักเล็กประมาณเล็กน้อยนะ ไม่ถึงกับคือเลือดเราจะมีจำกัดด้วยนะครับผม เนี่ยมันจะลดเรื่อยๆนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน มันไปไหนแล้วไม่รู้นะครับผม เก็บรู้สึกว่าเก็บสีแดงๆจะเป็นการเพิ่มเลือด เรียบร้อยครับ <laughs> ไม่ได้เพิ่มอะไรเลย โอ้ย เซ็งครับผมสตาร์ทใหม่แล้วกัน เนี่ยครับ บางครั้งโฆษณาจะขึ้นตอนกดสตาร์ทนะครับผมมันจะขึ้นครั้งหนึ่งแป๊บเดียวนะครับประมาณ30วิก็ไม่เป็นไรเนาะครับตรงนี้ อันนี้ผมเล่น custom มันจะเลือกห้องไวกว่า Quick Join นะครับถ้ามีห้องขึ้นมานะครับผม มีไหมล่ะไม่มีนะครับตอนนี้ เราไปกด Quick Join นะครับ อันนี้มันจะช้าจะเร็วมันเป็นบางครั้งนะครับผมอันนี้ครับ มันจะ random ให้เองนะครับผมว่าจะเป็น Slenderman หรือว่าจะเป็นคนหนีนะครับผมก็อยากเล่น Slenderman นะครับ จะได้รู้กันว่าเป็นยังไงนะครับยังไม่ได้เล่นเลยนะครับ นี่ครับผมได้เล่น Slenderman แล้วนะครับผม เนี่ยครับคราวนี้เราก็ต้องออกล่าเนาะ นี่ครับ ทางด้านซ้ายก็จะมีว่าอะไรนะใครที่แบบ ใครเอ้ยไม่ใช่ไอ้ที่ว่าเก็บของเราได้หรือยังนะครับอันนี้คือกดสแกนแล้วนะครับมีคนอยู่ตรงนี้นะครับผมเราก็ต้องไปตามจัดการนะครับ นี่ครับ อันนี้คือหุ่น5ตัวนะครับถ้าเป็นฝั่งคนก็เห็นเหมือนกันนะครับคือถ้าเขาเก็บหุ่น5ตัวนี่มาแล้ว จวกจวกหน่อย ไปเร็วเท่าไหร่ อุตส่าห์มาดักหน้านะครับ นี่นะครับผม ใครแบบอยากเล่นแนวแบบ Dead by Daylight ก็เกมนี้เลยนะครับผมออนไลน์ด้วยเนาะที่สำคัญ เราเล่นตัวนี้เล่นยากหน่อยนะครับ ไปไหนแล้วล่ะ นี่นะครับผม ตอนนี้รู้สึกว่ามีผู้เล่น2คนนะครับ มันอยู่ข้างบน ตามมันมา นี่ คือเรากดสแกนได้นะครับผม เนี่ยครับมันเก็บไปแล้ว1ตัวนะครับคราวนี้ก็ เหลืออีก4ตัวนะครับผม อันนี้ผมก็ไม่ได้เล่นเก่งหรืออะไรนะครับเพราะว่าเพิ่งโหลดมาแล้วก็เอามาอัดคลิปแนะนำอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ยังไม่ได้เข้ามาทดลองเล่นอะไรจริงจังนะครับ อาจจะเล่นไปนิดหน่อยนะครับผม แมปนี้ก็เพิ่งเล่นครั้งแรกนะครับ อยู่ไหนล่ะ อ๋ออยู่ข้างล่างนะครับผม จะเอ๋จะเอ๋จะเอ๋ จะเอ๋จะเอ๋จะเอ๋ ไม่ตายอ๋อ ได้ไป3แล้วนะครับได้ไป2แล้ว มันกลัวประสาท เรียบร้อยนะครับเก็บหนึ่งเหลืออีกหนึ่งนะครับ เล่นตัวนี้จะแบบเล่นไม่ค่อยเป็นครับผมว่าก็เล่นง่ายกว่าครับ อีกตัวหนึ่งไปตกอะไรตายก็ไม่รู้ชนะเฉยเลยนะครับผมตรงนี้ นะครับก็เหมือนเดิมนะถ้าสมมุติว่าเข้า custom ถ้ามีคนเล่นอยู่อะไรแบบนี้ก็โอเคนะครับหรือว่าจะ create เล่นกับเพื่อนก็ได้นะครับอันนี้ สามารถเปิด private ได้ด้วยนะครับเล่นแบบส่วนตัวกับเพื่อนเนาะอันนี้แล้วแต่ใครนะครับ ส่วนไม่มีก็กด quick join เหมือนเดิมนะครับผมตรงนี้ก็รอนะครับผมก็อยากเป็น Slenderman เหมือนเดิมเนาะมันเล่นง่ายดี <laughs> เป็นคนอยู่รอดแล้วผมเล่นกากไงไม่รู้ยังไม่ทันได้ไปไหนไกลเลยนะครับ เนี่ยครับพอรอถึงหน้านี้ก็กดคลิกนะครับแท็บไปอันนี้ได้เป็นคนอีกแล้วนะครับผมหนีอีกแล้วหนีอีกแล้ว มันก็มีย่องกับกระโดดนะครับตรงนี้ พยายามดูดีๆนะครับผมมันก็อยู่แถวๆนี้แหละไอ้ผู้ล่าเราอะ เนี่ยครับได้ยินเสียงหัวใจมาแล้ว ตรงนี้แล้วบอก กลัวจะใจเอ๋ตรงนี้จัง มันกดสแกนก็เจอนะครับผมแอบก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากมายนะครับตรงนี้ แบบที่ผมเล่นเมื่อกี้เนาะ นี่ครับอยู่ไหนวะ นี่ครับผม อันนี้เรียกได้ว่า Dead by Daylight ในมือถือเลยก็ได้นะครับผมเพราะว่าค่อนข้างเหมือนเลยทีเดียวรูปแบบการเล่นนะครับ อันนี้เหมือนเป็น skill เนาะให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะครับ ที่เป็นเก็บเป็นวงๆนะครับตอนแรกก็คิดว่าเลือดอันนี้เลือดรู้สึกว่าใช่หรือเปล่า โอ้โอ้โอ้ โดนตรงไหนเนี่ย <laughs> ยังแค่เก็บพวก item ยังไม่หมดเลยนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรสตาร์ทใหม่แล้วกันนะครับ ต้องก่อนดีกว่าว่ามีคนเล่นอยู่หรือเปล่าถ้ามีคนเล่นแบบเนี้ยเราจะ connect เร็วมากเลยนะครับกด connect เข้าไป เนี่ยครับ ก็รอหรือเปล่า เพราะว่าปกติมันจะ connect เร็วกว่าไอ้ตรง เนี่ยครับมาแล้วเนี่ยครับเอ้า มันจะเล่นกันสองคนแล้ว <laughs> เป็นผู้ถูกล่าตั้งนั้น นี่นะครับ มันกดสแกนก็เจอแล้วนะครับเราได้กล่องแล้วเนี่ย เป็นแผนที่เนี่ยครับเข้ามาที่กล่องแล้วก็กดแท็บค้างนะครับผมว่าเดี๋ยวก็โดนตบแล้วเนี่ยยืนตรงนี้ไม่นานหรอกนะ เหมือนจะมาแล้วหรือเปล่า ใช่ครับเหมือนจะมาแล้ว เนี่ยได้หุ่นแล้วครับไปไปครับ เนี่ยครับไอ้ที่เป็นแผนที่อันนี้คือจะบอกนะครับว่ามีกล่องตรงไหนบ้างนะครับ จะรอดไหมเนี่ย ได้หุ่นมาแค่1ตัวนะครับผม เฮ้ย เสียงหัวใจมาตึ๊ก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 นี่ครับผม2ตัวแล้ว เดินดีๆนะครับ อย่าเพิ่งโผล่นะอย่าเพิ่งโผล่มาคืนยังไงก็ไม่รอดนะครับผมตรงนี้ ข้อดีคือเราวิ่งเร็วกว่ามันนิดหน่อย ข้อเสียคือตบ 2-3 ทีก็ตายแล้วนะครับ โอ้โหคงกระดูกไม่มีเพื่อนเลยหรือเปล่า นะครับ โอ้โหเปิดโคตรเร็วเลยเนี่ย ได้พยาบาลนะครับผม งานรู้สึกว่าในกล่องเราจะมีพวกเลือดพวกอะไรพวกนี้เนาะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดตอนแรกก็เข้าใจพวกเก็บไอเทมอะไรพวกนี้เป็นแบบเลือดอะไรมากกว่านะครับ เลือดเรามันก็ลดเรื่อยๆนะผมว่าไม่เข้าใจตรงนี้เหมือนกัน เดินไปครับผมไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ Slenderman เปิดเร็วๆๆๆๆๆตอนนี้เรามีแบบ skill กุญแจนะครับผมจะไขไวมาก โอ้โหไม่ได้แต่เลือด เพื่อนอยู่ตรงนี้ เพื่อนเราอยู่ตรงนี้ อ๋อนี่ครับถ้าเราได้ map อันนี้เพื่อนน่าจะเก็บไปแล้วตรงเนี้ยเราไปตรงอื่นดีกว่านะครับ ผมไม่จะเอกกันนะ อันนี้เราเปิดยังไม่รู้ผมก็จำไม่ได้ เหลืออีก2ตัวนะครับผมเราจะชนะเฮ้ย เฮ้ย พยาบาลนะครับผม เหลืออีก2ตัวนะครับตรงนี้ อยู่อันนี้อันหนึ่ง มันจะกดสแกนค่าแล้วหรือเปล่าตอนนี้เราไม่รู้นะครับ โอ้ มีเสียงอยู่ใกล้ๆนะครับรีบเปิดเร็ว โอ้ย มันลุ้นนะครับผมเรียบร้อยแล้ว1แล้วผมจะรอดไหมเนี่ย โอ้ มีแต่พยาบาลอีกแล้ว วิ่งเร็วแล้วครับผมตอนนี้ไม่กลัวแล้วมี skill วิ่งเร็ว ไปก่อนไปก่อน มันจะเจอ ไปครับไปเร็วๆเลย ไปไป วิ่งมั่วไปก่อนนะครับตอนนี้ ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน ไอ้คนนี้มันก็วิ่งอยู่แต่ตรงนี้เนาะ อันนี้มันเปิดหรือยัง มันอยู่ที่เดิมอะครับคนนี้ โอ้ย หัวใจมันเต้นตึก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 เข้ามาใกล้ๆแล้วนะครับ อ้าวก็มีแต่พยาบาลเหมือนเดิม อ้าวมันไปไหนแล้วไม่รู้ นะครับ ผมก็วิ่งวนไปมา skill อะไรเนี่ยอันนี้โอ้ skill อะไรก็ไม่รู้นะครับ เปิดยังตรงนี้ บางทีก็จำไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่เคยเล่นเหลือตัวเดียวนะครับ ตอนนี้ คงไม่ตายก่อนเนาะเราจะคงเป็นผู้รอดชีวิตบ้างนะครับ โอ้โห เหมือนจะชนะนะครับผม งั้นผมฝากตัวเกมตัวนี้ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ